ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเขียนโปรแกรม Arduino Uno นะครับ ให้มันปรับความสว่างของหลอด LED ได้นะครับ โดยอันนี้ผมเขียนให้มันปรับความสว่างขึ้นลงเป็น wave นะครับ โดยคลิปที่แล้วนะครับ ผมเขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่ง Digital Write นะครับ โดยคำสั่ง Digital Write เนี่ย มันจะมีเขียนได้แค่ High กับ Low นะครับ High นี่ก็คือ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ for high แล้วก็ 0 โวลต์ for low นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเขียนให้มัน High น้อย High มาก โดยเพื่อเป็นการปรับความสว่างได้นะครับ เราเลยต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า PWM นะครับ นี่นะครับ Basic PWM นะครับ Pulse Width Modulation นะครับ โดยมันจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรียกว่า Duty Cycle นะครับ โดยอันนี้นะครับ 0% กับ 5 กับ 100%เนี่ย ก็คือเหมือนคำสั่ง Digital Write เมื่อกี้เลย 0% ก็คือ Duty Cycle เป็น 0 Analog Write ก็คือ 0 นะครับ ส่วน 100% ก็คือ Duty Cycle นะครับ Analog Write เท่ากับ 255 ก็คือเป็น 5 โวลต์ยาวเลย ส่วนถ้าเราอยากปรับความสว่างใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างอันนี้ 75% Duty Cycle ก็คืออันเนี้ยสีเขียวเนี่ยคือคลื่น 1 ลูกนะครับ มันจะมีส่วนที่สว่างเนี่ยประมาณ 75% แล้วก็ low เนี่ยประมาณ 25% ก็คือ 75% Duty Cycle ซึ่งเมื่อเฉลี่ยแรงดันออกมาแล้วนะครับ แรงดันมันจะเหลือแค่ 75% จากปกติ 5 โวลต์นะครับ ซึ่งมันก็คือ Analog Write 191 นะครับ Analog Write เนี่ยมันมีได้ตั้งแต่ 0 ถึง 255 นะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปคำนวณดูได้ว่าเราอยากได้ความสว่างประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวสีของหลอด LED แล้วก็ตัวต้านทานด้วยนะครับว่าเราใช้ตัวต้านทานเท่ากันหรือเปล่า แล้วก็สีเป็นสีเดียวกันหรือเปล่า หลอด LED แต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีแรงดันที่ต้องการไม่เท่ากัน เราก็ต้องไปดูว่ามันต้องการเท่าไหร่เพื่อที่จะปรับความสว่างนะครับ Analog Write ใน Arduino Uno นะครับ PWM pin เนี่ยมันจะมี pin 3 pin 5 pin 6 pin 9 pin 10 แล้วก็ pin 11 ครับ โดยถ้าสังเกตใน Arduino Uno นะครับของผมมันจะมีเขียนคำว่า Digital Pin นะครับ แล้วก็ PWM แล้วก็มันก็จะมีตัวหนอนนะครับขึ้นไว้ เราก็สามารถสังเกตได้ว่า pin 3 pin 5 pin 6 pin 9 pin 10 pin 11 เนี่ยมันรองรับ PWM นะครับ โดยการต่อวงจรนะครับ ผมได้เอา pin สีแดงเนี่ยต่อกับ pin ที่ 3 นะครับ แล้วก็มาผ่านตัว R ตัวนี้นะครับ 220 โอห์มนะครับ มาเข้าตัว LED ตัวนี้เป็นขายาวนะครับ เสร็จแล้วก็จากนั้นก็มาลงขาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือขาสั้น เสร็จแล้วมันแถวแนวตั้งเนี่ยมันจะต่อถึงกันนะครับ มันก็จะไปถึงสายตัวสีขาวตัวนี้แล้วก็มาลงกาวที่ตรงนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปโหลดตัวโค้ดเปล่าๆไปนะครับ ก็เลือกบอร์ดเลือก pin แล้วก็อัปโหลดโค้ดเพื่อเป็นการเคลียร์ค่าของบอร์ดนะครับ จะเห็นว่าตัวบอร์ดก็ไม่กระพริบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็จะเขียนค่า fix ค่าความสว่างเลยนะครับ ตัว void setup อย่างนี้ผมก็กำหนด pin เป็น pin 3นะครับ ให้เป็น output ก็คือส่งไฟออกมานะครับ แล้วก็ void loop อันนี้ผมใช้คำสั่ง analog write กำหนดเป็น pin 3 ให้มันปล่อยไฟออกมา 20 นะครับ ตามค่า PWM นะ ซึ่งมันก็จะสว่างประมาณนึง แต่ทีนี้ถ้าสมมุติผมปรับค่าเป็น 255 นะครับ แล้วก็อัปโหลดนะครับ อันนี้มันก็จะสว่างกว่าเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นสัก 10 นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าความสว่างมันเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็สามารถลองปรับกันได้นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 255 นะ ต่อไปก็เป็นการเขียนโปรแกรมให้มัน fade in นะครับ ก็คือให้มันดับก่อน แล้วก็ค่อยๆสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือโค้ด ผมประกาศตัวแปรให้ตัว A เนี่ยเก็บค่า pin 3 ไว้นะครับ แล้วก็ void setup ก็ประกาศ pin A เป็น output เหมือนเดิม ส่วน void loop เนี่ยผมใช้คำสั่ง for นะครับ คำสั่ง for เนี่ยเริ่มต้นให้มันประกาศ int x เท่ากับ 0 ก็คือเริ่มต้นมา x เป็น 0 แล้วก็ให้มันทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่า x มันจะมากกว่า 255 นะครับ ซึ่งผมให้ x เนี่ยมันเพิ่มค่าทีละ 2 คือพอมันทำใน for เสร็จรอบนึง มันก็จะมาทำคำสั่งนี้ ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ย analog write มันก็เอา ผมให้เป็นตัวนี้เป็น pin A ก็คือ pin 3 นะครับ แล้วก็ค่าก็คือ x ก็คือให้มันเริ่มต้นที่ x เท่ากับ 0 นะครับ พอมันทำรอบต่อไป x มันก็จะเป็น 2 เป็น 4 ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้ว จะเห็นว่าไฟมันค่อนข้างสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมมี delay อยู่ประมาณ 10 millisec นะครับ แล้วก็ให้มันบวกทีละ 2 ทีนี้ถ้าผมลองเปลี่ยนค่านี้เป็น 1 แล้วก็ลองอัปโหลดดูนะครับ จะเห็นว่ามันสว่างช้าลงกว่าเดิม มันจะมีบางช่วงที่มันสว่างจ้า อันนี้คือมันสว่างเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึง 255 นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากให้มันแบบสว่างขึ้นทีเดียว แล้วก็หยุดไปเลย ก็ให้ย้ายตัว int x เนี่ยเอาไปไว้นอก for loop นะครับ โดยผมจะย้ายไปข้างบนอย่างนี้ แล้วก็เติมตัว semicolon ไป แล้วก็ตรง for นี้เราก็เป็นให้มันตัว x ตัวเดียว อันนี้มันเป็นพื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็ต้องไปลองศึกษาดูเรื่อง for นะครับ รอบนี้มันก็จะสว่างครั้งเดียวนะครับ แล้วก็มันจะไม่สว่าง มันจะไม่ดับจนกว่าเราจะกด reset นะครับ ทีนี้ถ้าผมกด reset มันก็จะกลับไปเป็น0แล้วค่อยสว่างเพิ่มขึ้นใหม่ กลับเป็น 0 แล้วก็เริ่มขึ้นใหม่ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบ fade out นะครับ ก็คือให้มันสว่างติดสูงสุด 255 เลย แล้วก็ให้มันค่อยๆลดไปนะครับ อันนี้ก็เป็น int a เท่ากับ 3 ก็ pin 3 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ a เป็น output เหมือนเดิม ส่วน for เนี่ย ผมให้มันเริ่มตั้งแต่ x เท่ากับ 255 นะครับ ก็คือค่าสูงสุดไปเลย แล้วก็ให้มันทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะน้อยกว่า 0 นะครับ โดยค่าผมก็ให้มัน x มันลบทีละ 2 นะครับ แล้วก็ delay 12 millisec นะครับ ตัวบวกลบเนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็ delay ก็แล้วแต่คนด้วยเหมือนกันว่า เราอยากให้มัน smooth หรือให้มันอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมลองอัปโหลดดู มันจะสว่างแล้วมันก็ค่อยๆดับลงไปนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าสมมุติอยากให้มันติดรอบเดียวก็ย้ายตัว int x เนี่ยไปไว้ข้างบน ไปไว้ที่อื่นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ใส่เป็น x เฉยๆครับ ก็อัปโหลด มันก็จะสว่างรอบ มันก็จะดับลงรอบเดียวนะครับ fade out รอบเดียวจนกว่าเราจะกด reset ครับ ผมกด reset reset อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับ ทีนี้ถ้าผมอยากให้มัน fade in fade out ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เขียนเหมือนเดิมเลยครับ pin 3 เท่ากับ a แล้วก็ a เป็น output แล้วก็อันนี้นะครับ ผมก็เริ่มต้นเหมือน copy for 2 อันมาต่อกันเลยครับ ก็เริ่มต้นมาให้มันเท่ากับ 0 ก่อน แล้วก็ไปจนถึง 25 จากนั้นก็เป็น 255 ไปจนถึง 0 ครับ อันนี้ผมให้มันบวกลบทีละ 5 นะ มันก็อาจจะไม่รู้สำหรับผม โดยส่วนตัวผมคิดว่ามัน smooth กว่า ก็แล้วแต่การปรับแต่ละคนนะครับ โอเค อันนี้มันยังไม่ได้เลือกบอร์ดนะครับ ก็ผมก็เลือกเป็น Arduino Uno โอเค เรียบร้อยนะครับ มันก็จะ fade in fade out อันนี้มันอาจจะดูเร็วๆนะครับ ก็เพราะว่าผมปรับไว้บวก 5 นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเหมือนตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือผมปรับทีละ 5 หลอดเลย ก็ไม่มีอะไรนะครับ โค้ดเหมือนกัน ก็ให้มันประกาศตัวแปร a b c d e นะครับ แล้วก็ให้ทั้งหมดเป็น output นะครับ แล้วก็เวลาเขียน for loop ก็เขียนเหมือนเมื่อกี้เลย แค่ผมเปลี่ยนเป็น 5 หลอดนะครับ วิธีการต่อก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมก็แค่ต่อ 5 หลอดนะครับ ก่อนต่อนะครับ ก็ถอดสายไฟเข้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ต่อสายครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือผมอัปโหลดโค้ดเรียบร้อยนะครับ โดยโค้ดทั้งหมดนะครับ ผมจะอัปโหลดไว้ให้ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปทดลองเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ใครติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ